คั่วข้าวคั่วจังไดให้มันหอมๆนะคะก็คืออย่าใส่ไฟแรงนะคะอย่าใส่ไฟแห้ง ใช้ไฟเบาๆ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะอย่าใช้ไฟแรงถ้าใช้ไฟแรงมันจะไหม้ก่อนที่ข้าวเขาจะหอมนะคะนี่ค่ะเริ่มกำลังหอมเลยได้ค่ะนี่ เริ่มกำลังหอมแล้วค่ะเริ่มกำลังหอมแล้ว ใกล้จะสุกแล้วค่ะใกล้จะได้ที่แล้วถ้าเขาเหลือง ถ้าเขามี เม็ดลักษณะเป็นเหลืองๆก็แสดงว่าได้แล้วนะคะแต่อันนี้ยังรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ พอเราคั่วเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปพักไว้ให้เขาเย็นแล้วเราค่อยปั่น หรือว่าจะตำก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะบางคนก็ไม่อยากจะ ปั่นเพราะว่าบอกว่ามันไม่หอมบ้างแต่มันก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะระหว่างปั่นกับ ตำมันก็คล้ายๆกันรสชาติกลิ่นก็คล้ายๆกัน แต่เวลาปั่นเราอย่าปั่นให้ละเอียดจน เหมือนเนื้อทรายนะคะมันจะไม่อร่อย ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วใกล้จะได้ข้าวคั่วหอมๆแล้ว วันนี้แม่ครูอ้วนใส่ข้าวเจ้าด้วยค่ะใส่ข้าวเจ้าในการเฮ็ด ก็หอมคือกันค่ะใส่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้บ่เป็นหยัง คั่วไปเรื่อยๆนะคะคั่วคนตลอดนะคะเพราะคนเขาจะไหม้ทั้งก้นนะคะ ข้างล่างเขาจะไหม้ก่อนสุก นี่ เดี๋ยวต้องคั่วแบบนี้ค่ะมันถึงจะไหม้ทั่วถึงนะคะมันถึงจะ สุกกันทั่วถึงแล้วก็หอมไปทั่วถึงแต่ถ้าเราไม่คนนะคะมันก็จะข้างล่างมันก็จะไหม้นะคะ พอแล้วค่ะแค่นี้พอแล้วค่ะหอมแล้วค่ะหอมแล้ว